พระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกองค์ท้าวเวสสุวรรณแบบสมัยเก่าโบราณ การปลุกเสกและการใช้คาถาอาคมในการทำพิธีกรรมตามตำราแบบโบราณ จะมีการอัญเชิญพลังพุทธคุณอันเก่งกล้า แห่งเกจิอาจารย์ผู้นั้น โดยเฉพาะพระคาถาอาคม และพิธีกรรมแบบตำรับโบราณ เช่น สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการปลุกเสก คาถาอาคมและบทสวดต่างๆ พิธีกรรมและพิธีบวงสรวง การใช้พลังจิตและพลังพุทธคุณ การเสกน้ำมันและของมงคล นี่คือตำนานแห่งความมั่งคั่งและความปลอดภัย ท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย สัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย ท้าวเวสสุวรรณ องค์ผู้ปกป้อง และนำพาความมั่งคั่งมาสู่ผู้บูชา นี่คือที่สุดแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่หลายคนอาจยังไม่รู้เลยว่า มีจริงอยู่ไหม สัมผัสกับตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย 5 อันดับ ท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งความมั่งคั่ง วิดีโอนี้ที่จะพาไปสัมผัสกับ 5 อันดับที่สุดแห่งท้าวเวสสุวรรณ องค์เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือมาอย่างยาวนาน เรามาเริ่มต้นที่อันดับที่ 5 องค์เข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณ วัดเกตุมดีศรีวราราม จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในประเทศไทย เข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณของวัดเกตุมดีศรีวราราม จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีความศรัทธา โดยมีการจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2511 เข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณของวัดเกตุมดีศรีวราราม มีสองพิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก วัสดุที่ใช้ในการจัดสร้างเป็นกะไหล่ทอง เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม และมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ โดยมีจุดเด่นที่การจัดสร้างที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องการป้องกันภูตผีปีศาจ และการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ เข็มกลัดรุ่นแรกนี้จัดสร้างเมื่อพ.ศ.
2511 เป็นรุ่นแรกของวัดเกตุมดีที่ได้รับความนิยมสูงในวงการพระเครื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นที่เป็นพิมพ์เล็กกะไหล่ทอง การจัดสร้างนักครั้งนั้นที่วัดเกตุมดีศรีวราราม โดยวัดนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณและพิธีกรรมปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยนั้น เข็มกลัดรุ่นนี้ได้รับการปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเนื่องแห่งวัดจุฬามณี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีความสามารถในการติดต่อกับท้าวเวสสุวรรณได้ ในสมัยโบราณมีการนำรูปท้าวเวสสุวรรณไปแขวนไว้ที่เปลเด็ก เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนเด็กได้สำหรับราคาของเข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณวัดเกตุมดีศรีวราราม ราคาซื้อขายเปลี่ยนมือ มีราคาหลักพันกลางถึงหลักหมื่นต้นๆ หรือถึงอาจหมื่นกลางๆ ราคาสามารถแตกต่างกันไปตามสภาพและความหายากขององค์และเข็มกลัด อย่างไรก็ตามเข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณของวัดเกตุมดีศรีวราราม เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง การซื้อพระเครื่องราคาแพง ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องนั้นๆ อย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าพระเครื่องนั้นเป็นของแท้ และมีค่าเหมาะสมกับราคาที่จ่ายไปนะครับ
อันดับที่ 4 ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เลี่ยม วัดศรีบุญเรือง หรือวัดศรีเรืองบุญ จังหวัดนนทบุรี เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในประเทศไทย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่เลี่ยม จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีความศรัทธา โดยหลวงปู่เลี่ยมเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร ผู้ที่มีพื้นฐานจิตที่แข็งแกร่งเท่านั้น จึงจะได้รับการถ่ายทอดวิชา และเชี่ยวชาญด้านการลบผงพุทธคุณต่างๆ ท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่เลี่ยม มีการจัดสร้างประมาณปีพ.ศ. 2470 ถึง 2480 โดยมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก วัตถุมงคลของหลวงปู่เลี่ยมมีประมาณ 20 กว่าพิมพ์ แต่พิมพ์ท้าวเวสสุวรรณถือว่าจะพบเจอน้อยที่สุด ท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่เลี่ยมเป็นที่เลื่องลือในด้านความหายาก โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่เลี่ยมมีความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์และวิทยาคมต่างๆ ท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่เลี่ยมถือเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูง สำหรับราคาซื้อขายเปลี่ยนมือท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เลี่ยม ราคาซื้อขายหลักพันปลายถึงราคาหลักหมื่นต้นๆ ราคาอาจแตกต่างกันไปตามสภาพและความหายากขององค์พระ อย่างไรก็ตามท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่เลี่ยม เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง ราคาซื้อขายขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่าย ตามราคาตกลงกันและสภาพขององค์และเหรียญนั้นนะครับ อันดับที่ 3 ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมในประเทศไทย ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจัดสร้างขึ้นเพื่อหารายได้ในการสร้างและบูรณะวัดวังสรรพรส นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างวัตถุมงคลเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่มีความศรัทธาและเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ รายละเอียดการจัดสร้าง ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสมีการจัดสร้างหลายรุ่นโดยมีทั้งเหรียญและรูปหล่อ รุ่นที่มีชื่อเสียงคือรุ่นปีพ.ศ. 2521 ซึ่งมีการสร้างสองเนื้อคือ เนื้อนวโลหะและเนื้อทองแดง ราคาซื้อขายเปลี่ยนมือ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสสามารถแตกต่างกันไปตามสภาพและความหายากขององค์พระสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนื้อนวโลหะปีพ.ศ. 2521 ราคาซื้อขายเปลี่ยนมือ เริ่มที่ 40,000 ถึง 60,000 บาทสำหรับสภาพสวยสมบูรณ์ ราคาของท้าวเวสสุวรรณรุ่นอื่นๆ อาจแตกต่างกันไปตามความหายากและสภาพขององค์พระสำหรับท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณสูง และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง หากคุณสนใจเช่าหรือซื้อท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสควรตรวจสอบสภาพและความแท้จริงขององค์พระก่อนตัดสินใจ ราคาซื้อขายขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่าย ตามราคาตกลงกัน และสภาพขององค์และเหรียญนั้นนะครับ อันดับที่ 2 ท้าวเวสสุวรรณที่วัดมักกะสันสร้างโดยพระครูสอนหรือหลวงพ่อสอนวัดมักกะสัน โดยมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เม็ดบัว หลวงพ่อสอนเป็นศิษย์ของสมเด็จพุทธาจารย์มาท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม ผู้สร้างพระกริ่งล้มลุกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นับเป็นหนึ่งในมหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ และได้รับผลกระทบไปทั่วโลก ประเทศไทยนั้นได้รับผลกระทบจากภาวะสงครามในครั้งนี้ หลังจากที่ญี่ปุ่นได้บุกรุกรานเข้ามาในประเทศไทย ในช่วงเวลานั้นได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล ประเภทคงกระพันชาตรี จากครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ออกมาจำนวนมาก และหนึ่งในวัตถุมงคลที่ถูกสร้างออกมา เพื่อเรียกขวัญกำลังใจทั้งประชาชนทั่วไป และทหารตำรวจที่ต้องออกต่อสู้นั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณ วัดมักกะสัน ลักษณะผิวพรรณและวิธีการสร้างใช้วิธีเดียวกันกับการสร้างพระของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค รายละเอียดการจัดสร้างราวปีพ.ศ. 2484 ถึง 2485 พระผงผสมว่านสบู่เลือด พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เม็ดบัว ลักษณะพิเศษใต้ฐานอุดผงพุทธคุณ สำหรับพุทธคุณท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย สัญลักษณ์แห่งมหาเศรษฐี และสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายแก้เสนียดจันไร อัปมงคลคุณไสยต่างๆได้เป็นอย่างดี สำหรับราคาซื้อขายเปลี่ยนมือท้าวเวสสุวรรณพระครูสอนวัดมักกะสัน ปี 2484 ราคาเช่าหาราคาที่หลักหมื่นต้นถึงหมื่นปลาย ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สภาพองค์ และบางองค์หายาก แทบประเมินราคาไม่ได้ ราคาซื้อขายขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่ายตามราคาตกลงกัน และสภาพขององค์เหรียญนั้นนะครับ การซื้อพระเครื่องราคาแพง ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องนั้นๆอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าพระเครื่องนั้นเป็นของแท้ และมีค่าเหมาะสมกับราคาที่จ่ายไป อันดับที่ 1 องค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกที่สร้างโดยเจ้าคุณศรีแห่งวัดสุทัศน์นั้นมีสองท่าน คือท่านเจ้าคุณศรีประหยัด สร้างในปี 2495 และท่านเจ้าคุณศรีสน สร้างในปี 2492 โดยทั้งสองท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพร ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ของท่านเจ้าคุณศรีประหยัด รุ่นปี 2495 เป็นเนื้อโลหะผสม มีส่วนผสมของชนวนเก่าของวัดสุทัศน์หลายรุ่น สร้างต่อเนื่องจากสมัยสมเด็จพระสังฆราชแพร สำหรับซื้อขายเปลี่ยนมือ ถือว่าราคายังสามารถหาเช่าบูชาได้ในราคาที่เหมาะสม สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดสุทัศน์ ของท่านเจ้าคุณศรีสน รุ่นในปี 2492 ลักษณะองค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อขันลงหิน เป็นที่ต้องการของผู้ที่ศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับราคาเช่าหาเปลี่ยนมือบูชา ราคาหลักหมื่นปลายแต่ถึงหลักแสนบาทต้น อาจถึงหลักแสนกลาง ราคาของท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์สามารถแตกต่างกันไปตามรุ่นและความหายาก ท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูง ราคาขึ้นอยู่กับสภาพและความหายากขององค์พระ หากต้องการบูชาท้าวเวสสุวรรณควรศึกษาประวัติ ความเป็นมาและข้อมูลต่างๆของแต่ละรุ่นให้ละเอียดก่อนตัดสินใจเช่าบูชา ควรบูชาจากผู้ที่น่าเชื่อถือและมีประสบการณ์ ท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีสน เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูง สำหรับราคาซื้อขายขึ้นอยู่ทั้งสองฝ่ายตามราคาตกลงกันและสภาพขององค์พระเหรียญนั้นนะครับ การซื้อพระเครื่องราคาแพงควรพิจารณาอย่างรอบคอบและควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องนั้นๆอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าพระเครื่องนั้นเป็นของแท้และมีค่าเหมาะสมกับราคาที่จ่ายไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม 5 อันดับท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองไทย ที่เราได้นำเสนอในคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์เจ้าคุณศรี ท้าวเวสสุวรรณพระครูสอนวัดมักกะสัน ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรือง และท้าวเวสสุวรรณเข็มกลัดท้าวเวสสุวรรณวัดเกตุมดีศรีวรารามหากคุณมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อมูลที่ดีแก่ทุกท่าน หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและนำเสนอคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ท่านได้รับชมต่อๆไป ขอให้ทุกท่านที่บูชาท้าวเวสสุวรรณพบกับความมั่งคั่งและความปลอดภัยตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบวิดีโอ ขอบคุณจากใจ ช่อง montrasaksit นอกจาก 5 อันดับท้าวเวสสุวรรณที่ได้นำเสนอไปแล้ว ยังมีอีกหลากหลายวัดที่ได้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถือในหลายวัดทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณปลุกเสกจากวัดใด ทุกองค์ล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์ และสามารถนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญ และเป็นที่เคารพนับถือในหลายวัฒนธรรมและศาสนา
ช่อง montrasaksit นำเสนอเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้น เราได้รวบรวมมาจากนิตยสารเกี่ยวกับพระเครื่อง และข้อมูลจาก Google หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วิดีโอจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาให้หลงเชื่อและงมงาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
The Sacred Channel presents only a part of the story. We have compiled it from amulet magazines and information from Google. We apologize for any inaccuracies. The video is produced for entertainment purposes only, not intended to deceive or promote superstition. It is solely personal belief. Please use discretion when watching.